ฮะ เรากลับมาในซีรีส์แลกเชลล์คนจนฮะอย่าเรียกว่าซีรีส์เลยเรียกว่า รายการที่สิ้นเปลืองที่สุดในโลกฮะ โอเควันนี้ก็มีโปรโมชั่นมาอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูของกันเลย นี่ฮะโปรโมชั่นแลก2ครั้งนะได้ครั้งละใบครับผมก็แลกมาครั้งละ50โอเค รับของมา ปาบ ไป เดี๋ยวเปิด2 ID ครับตัวเองก่อน เอ้ย มาใบแรก นะขอดีๆอ่ะ top 5ของแต่ละปีใช่ไหม top 5ของแต่ละปี top 5ของแต่ละปี อาราบาเนี่ยมันติด top 5เนี่ยตัวละ 8M เนี่ย เวยเลยใบที่2โรนัลโด ไปอย่างรวดเร็ว ID ที่2ครับ มาต่อ ID เพื่อนกันเลย สำหรับ ID ผมนี่แบบนะก็ได้ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะจะบอกว่าเจ๊งไม่ได้เพราะมันเป็นของฟรีนะ โอเคของเพื่อนนี้ก็ ขอที่มันดีกับผมหน่อยทีมมันยังไม่มีนะฮะให้มันไปทำทีมมาหน่อย 100M ขึ้นนะใบแรกไป ค้าง โคเซ่
Really, nigga?
19 ล้าน ก็เริ่มต้นได้ดีครับอีกใบขอ หน่อยปรากฏแม่งเฮียผมอีก โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ฮะ คิดยังไงกับคลิปก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างครับและถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม